สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน มาอีกแล้วจ้า เข้าครัวจ้ามื้อนี้ เฮ็ด อั่น ก๋วยจั๊บสู่เด็กน้อยกินจ้า อันดับแรกเราก็ต้มน้ำก่อนเนาะ ต้มน้ำมันเดือดเดือดนี่เราก็เอาไก่ลงใส่ ส่วนผสมมื้อนี้ก็มี อั่น ไก่สับ มีหมูยอ แล้วก็มีเลือด เราก็สิเอาไก่ลงไปใส่ก่อนเนาะ เฮ็ดให้มันเป็นก้อนน้อยน้อยแบบนี้จ้ะ ตักใส่ ตักลงไปใส่จนกว่าไก่สิเบิดพู้นล่ะ
ไป ไปเราอยู่กันสองคน
ให้เรียบร้อยแล้วจ้า ปิดฝาไว้หม้อเดือดแล้ว ต่อไปก็เอาหมูยอลงใส่บัดนี้ นี่ ใส่หมูยอลงไป ก็ใส่เลือดลงไปบัดนี้ เทลงไปโลดเพื่อนเพื่อนเด้อ เทลงไปให้มันเบิดเที่ยเดียว เราก็สิปิดฝาไว้ก่อนบัดนี้ ให้หม้อมันเดือดเราจั่งสิมาปรุงเครื่องเนาะ น้ำซุปเรามื้อนี้มันก็สิบ่มีกระเทียม บ่มีพริกไทยเนาะ ตามมีตามเกิด หม้อเดือดแล้วเราก็มาปรุง ใส่ อั่น น้ำมันหอยลงไป ใส่ผงนัวลงไป เสร็จแล้วก็สิใส่น้ำตาลลงไปจ้ะ ปรุงได้เลยตามใจชอบเจ้าของ ใส่น้ำตาลลงไปสองช้อน ใส่เกลือลงไปจักนิดหนึ่งเนาะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยเนาะจ้ะ มันสิได้กลมกล่อม ตามด้วยรสดี รสดีเราก็สิใส่จักสามช้อนเนาะ ช้อนชานะจ๊ะ ซอสฝาเขียว ซีดซีดใส่ลงไป ซีดบ่ออกแล้วจ้ะ สิเบิดแล้ว เราก็สิคนให้มันส่วนผสมเรามัน อั่น ละลายก่อนเนาะ นี่ คนสักพักหนึ่ง แล้วก็ชิมเบิ่งบัดนี้ เสร็จแล้วเราก็สิเอาเส้นมาใส่เนาะบัดนี้เนาะ นี่ใส่เส้นก๋วยจั๊บลงไป ใส่ลงไปเลยจ้า บัดนี้ก็สิคนบัดนี้ คนบ่ให้เส้นมันติดกันเนาะ นี่ คนไปก่อนจ้าบัดนี้ กันไว้บ่ให้เส้นมันติดกัน นี่ บ่ต้องตัดเลยเส้นเอาแบบยาวยาวจั่งซี้ล่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า นี่